ทีนี่ท้องจริงๆเหรอครับ
โอมไม่ต้องกังวลนะคะ ดีนี่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากโอม ก็ ทำยังไงดีนี่ ก็ทำให้โอมรักดีนี่ไม่ได้ ดีนี่เองก็เหนื่อย แต่ก็ท้อ
ผมขอบคุณนะครับที่เข้าใจ
แต่ดีนี่มีเรื่องหนึ่ง ที่ดีนี่ต้องบอกให้โอมรู้ ดีนี่ท้องค่ะ
ทีนี่ท้องจริงๆเหรอครับ
โอมไม่ต้องกังวลนะคะ ดีนี่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากโอม ก็อย่างที่โอมบอกแหละค่ะ ถึงดีนี่ได้ตัวโอมไป ทีนี้ก็ไม่มีความสุขอะไร โอมไม่ต้องเป็นห่วงนะ สมัยเนี้ย ผู้หญิงเขาเลี้ยงลูกคนเดียวเองตั้งเยอะแยะ แต่ดีนี่อยากขออนุญาตโอมอย่างหนึ่ง ดีนี่คงปิดบังไม่ได้นะคะ ว่าพ่อของเขาเป็นใคร อย่างน้อยให้ดีนี่อธิบายกับลูกนะคะ ว่าพ่อของเขาเป็นคนดีแค่ไหน และแม่ของเขาก็รักพ่อเขามากแค่ไหน
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆได้ไหม เธอต้องขาดเธอสักคนจะทนอยู่ได้ ยังไง หมด ชีวิตทิ้งเหลือลมหายใจ รักเธอคนเดียว